ตอนนี้เวลา 1 ทุ่ม 4 นาทีนะคะ แต่ว่าตะวันยังไม่ตกดิน อาจจะตกดินแล้วแหละ แต่ว่ามันยังมีแสงอยู่ ทุกคนเห็นคลื่นสีส้มๆไหมคะ นั่นเป็นภูเขานะคะ อยู่ตรงภูเขาเลยนะ คลื่นสีส้มๆ ตรงนั้นเห็นไหมจ๊ะ นี่แหละเป็นหน้าบ้านป้าติ๋มนะคะ ตอนนี้บริเวณบ้านป้า ป้าก็บ่ได้พัก กวาดบ้านเดินบ้านทำความสะอาดเมื่อทุกส่วน กวาดเศษใบมงใบไม้ด้วยนะ เนี่ยบริเวณหน้าบ้านนะคะ วันนี้มีตลาดนัดแต่ป้าติ๋มก็ไม่ได้ไปนะคะ 1 ทุ่มกว่าแล้วตอนนี้ นี่ รอบๆบ้านของเรา ไฟเสาไฟโซล่าก็ติดแล้วบัดนี้ เสาไฟก็ติดแล้ว ลุงถือน้ำแข็งมาใส่ตู้นะคะ ป้าก็ทำความสะอาด กวาดเศษขยะนะคะ ที่อยู่ตรงบริเวณพงหญ้าตรงเนี้ย แล้วก็กวาดเศษใบมงใบไม้นะคะ ไปเก็บหมดเลย นี่แหละทำความสะอาดไป พาดูบริเวณหน้าบ้านนะคะ ยามค่ำคืนที่บ้านป้า จะทำยังไงไม่ให้มันสั่นดี <laughs> มือมันสั่น จะแวบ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  เนี่ยป้าสิบ่ให้มันมืดเนาะทุกคน เพราะว่าป้าเคยไปอยู่กับน้าชาย แกสอนว่าเฮ็ดบ้านเรือนให้สะอาด ป้าเคยไปเลี้ยงน้องเนาะอยู่กับน้าชาย แกจะสอนว่าทำบ้านเรือนให้สะอาด บุญรักษาเทวดาสิคุ้มครอง เพิ่นสิมาตรวจบ้านยามกลางคืน เพิ่นสิมาตรวจบ้านยามคืนเด้อ เฮ็ดบ้านให้สะอาด แล้วก็อย่าทำให้บ้านมืด มันจะดูโศกดูเศร้า ดูมัวหมอง ดูอึมครึมนะคะ ป้ากับลุงก็เลยคิดว่าอยากให้บ้านของเรามันสว่างเด้ ป้าก็เลยติดไฟอยู่บนเพดานหลังคานะคะ บ้านป้าไม่ใช่2ชั้นนะ <laughs> ตัวนั้นเป็นเพดานหลังคานะคะทุกคน ป้าสิติดแบบนี้ ฝั่งนู้นก็ติดนะคะ ฝั่งนู้นมีห้องน้ำป้าก็สิติดหน้าบ้าน ป้าก็สิติดไว้นะคะ บริเวณหน้าบ้านก็สิไม่มืดประมาณนี้ จะดูสลัวสลัวสักหน่อยนะจ๊ะ แต่ว่าไม่มืดนะคะ ไม่มืด จะติดไฟไปแบบนี้ วันนี้ไฟตรงร้านก๋วยเตี๋ยวดันติดดวงเดียว ปกติจะติดสองดวงนะคะ นี่แหละคือ บ้านป้า นี่ตรงร้านกาแฟก็จะมีไฟนะคะ เนี่ยให้ดู <laughs> โชว์ไฟกลางคืนค่ะ น่ะเห็นไหม ร้านกาแฟก็จะมีไฟ เหมือนรีสอร์ทไหมทุกคน ใช่ไหม ตะวันยังไม่ตกดินเลย แต่สวยมากเลยเนาะ ดูเป็นคลื่นสวยมากเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาชมคลิปวิดีโอของป้าติ๋มนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ บ๊ายบาย